สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้ววันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมนี้กันนะครับ Brookhaven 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 เอ้ย นะ ตุ๊ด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  ธรรมดาเขาหมุนไม่ได้แต่เราหมุนได้ เฮ้ย อะไรอะไรปังปงปังแปงแปง ไม่สน แปลงร่าง นี่คือหน้าตาที่แท้จริงของข้า รองเท้าฟ้าไปหน่อยนะ มาดูหุ่นกัน ในทีโพสดิ เอฟ เคมาดูกันนี่หุ่น ไม่มีซิกแพค โคตรตัวบางมาก แต่แขนกล้ามอย่างใหญ่ โอ้โห มันดูไม่ค่อยสมส่วนอะแต่ แต่ถ้าเอาไอ้นี่หูมันก็ดูสมส่วนนะโอเคนำมาพิมพ์ชื่อตัวละครเรากัน ไททัน กาเม ลา มาอืม เฮ้ย ทำไม มันเขียนผิดอะไรนิดนึงมัน มันเซ็นเซอร์เลยเนาะ ทำไมอ่าผิดอะไรอ่ะอ๋อได้แล้วโอเค item item ของเรา Titan Camera มีมีอะไร โล่ ปืน ปืนแบบนี้ จะแบบนี้ก็ได้ ให้มันเล็กๆอ่ะ แต่ชอบแบบนี้มากกว่า เนี่ยแบบนี้ เพราะมันดูสีดำดูมองไม่ค่อยเห็น เฮ้ย ไม่ไม่เอา โอเค เราใช้ด้วย ใส่ไปใช้หน่อยก็ดีนะ โอเค แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้ มันต่อยได้แล้วถ้าคุณแล้วถ้ามันต่อยได้ทำไงนี่ไงต่อย เอ้ย อันนี้คือเพื่อน อันนี้คือเพื่อนเลย เขาไม่ตอบ เขาไม่ตอบ แต่เป็นว่าเราไปตอบโอเคกับเขา มีแทนโอเคไม่เป็นไร จะทำคลิปซะหน่อยก็คือเขาจะพาเราลงไป แล้วเชื่อดิ คนเนี้ยเขาลงไม่เป็นนะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องทำยังไงมันถึงจะไอ้ประตูตรงประตูตรงนี้จะเปิดเข้าไปได้ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำ น่ะเขาเดินอย่างเงี้ย แล้วผมแล้วเราก็ต้องไปกดให้เขา อืม เนี่ยเขาจะมาตั้งแคมป์ในนี้แน่นอนสามร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ นี่ ที่นอนสุดโปรด อืม อืมนอนกันตรงนี้เลยกันจะได้ไม่เกะกะของข้าง นอนอะไรนะเพื่อน อะไรอะบ้านฝันเฮา อืม น่าอยู่นะแต่ อ๋ออ๋อขอบคุณเพื่อนป๊อป Time to do something ได้เวลาทำบางอย่าง ชื่อไม่สัก อืม อืมนี่ อืม เดี๋ยวเขียนแบบอื่นเอาเขียนแบบนี้แหละ ไม่เอาหมูออกนั่นแหละ เราจะทำยังไงก็ได้ให้มันดูรกและที่สุดที่จะทำได้ คือแบบ อะไรเพื่อนคือเราจะทำยังไงก็ได้ให้มันรกที่สุด เอ้ย ไม่ต้องมาเบื่อมัน เออเอ้า กดไปกดมาหา กดไปกดมาหาไปเลย โอ้ย โอ้ย เฮ้ยเพื่อน เพื่อน เพื่อน